สบายด
อ้าวสบายดีครูอ๋อ
ี
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับท่านผู้ชมครับนะฮะเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีนะฮะหาดทรายแกงหินนะฮะ หาดทรายแกงหินถิ่นไทยนักปราชญ์ช่วยราชไทยธรรมงามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์
นั่งตุกๆมาอุบลราชธานีเพื่อมาชม ขบวนแห่ เทียนพรรษา
ขบวนแห่เทียนพรรษา
ลงทุนลงแรง
คือเราอยากเห็นนะฮะ
กว่าจะได้มาถึงอุบล
ครั้งในชีวิตอยากจะมาเห็นเนาะคุณอ๋อเนาะ
ครั้งแรกในชีวิต บ่เคยมาจากเถื่อในภาคอีสานเนาะ อุบลราชธานี
อุบลราชธานี
ประเทศไทย รถหลาย ถนนก็สะดวกสบาย จักเลน1 2 3ฝั่งนี้มี3ทางพุ่นอีก
คือเราต้อง
ปานนั้นยังบ่พอ ใส่ถนนนี่ฮะ1 2 3 4
วันนี้จะมีไฮไลท์อะไรเนาะพิเศษ โทรศัพท์ลืมโทรศัพท์ไว้ไหน
บ่าวตำรวจไทยมันตะแพงแท้
หาหมองยูเทิร์นจอดเลยครับผมจะไปลงเอง ช่วยราชไทยธรรมงามล้ำเทียนพรรษา ไปลูกไปเร็ว
โอ้
เร็ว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 
มาแล้วมาแล้ว เล่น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 
ตำรวจสีมาจับคนเลย ไปเร็วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ยืนอยู่นี่บ่อย
อยู่ไหนหมดแล้ว
ป้าดงามอีดี อลังการงานระดับโลก บาโบส เสียงแคนลาวจนลางานมาเลย อุ้ย ป้าด อุ้ยทุกคนมาเบิ่งนำกัน ขบวนแห่
กลัวไป
เทียน ที่อุบล เป็นขบวนแห่ระดับโลก
ไอ้เป็นแห่ไปทางคนต่อ เป็นแห่ไปทางคน
โอ้สาว ปอด คุณ
นี่คือเยาวชนไทยนะท่านผู้ชมครับนะฮะปลูกฝังตั้งแต่เยาว์วัยนะครับตั้งแต่เล็กๆนะฮะตอนนี้บาโบเองอยู่ที่ งานแห่เทียนพรรษานะฮะจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับโอ้โห หนูน้อย
ว้าว
สวยงามครับท่านผู้ชมครับนะฮะนี่คืออีกหนึ่งวัฒนธรรมนะฮะที่ประเทศไทยอนุรักษ์ไว้นะฮะตั้งแต่เยาว์วัยเลยนะครับนี่คือเดี๋ยวเราจะไปด้านในกันนะฮะท่านผู้ชมครับ
ลูกๆนางรำสังเกตคุณครูนะคะลูก ลูกนางรำยังอยู่กับคุณครูนะคะ
แล้วหนูเอาถุงไปให้ใครอ่ะ
ท่านผู้ชมอีกครั้งนึงนะครับบาโบสลาเสียงแคลาวนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับท่านผู้ชมครับนะฮะ เมืองดอกบัวงามนะฮะแม่น้ำสองสีมีปลาแซบหลายนะฮะทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์นะฮะถวยราชไทยธรรมนะฮะงามน้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์นะฮะนี่คือคำขวัญของจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมาก ว้าว นี่เลย เสริมสร้างความสามัคคีนะท่านผู้ชมครับเป็นสิริมงคลนะฮะนี่คืองานแห่เทียนพรรษา จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานะสะท้อนถึงความผูกพันของชุมชนที่มีต่อพระพุทธศาสนาและส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย
ถอยเลยครับขออนุญาตอีกรอบครับ
โอ้ วันเข้าพรรษานะครับเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนานะครับที่มีต่อเนื่องจากวันอาสาฬหบูชา โดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับมีประเพณีถวายเทียนพรรษาสืบต่อสืบทอดกันเรื่อยๆมานะครับและถวายเป็น ที่มาของประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี ซึ่งเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่สืบทอดสืบต่อกันมานะครับ นอนใจเนี่ย นอนใจ
อยู่ข้างนอก นอน
โรงแรมบ่
ไปที่บ่คือ
บ่คือ
บ่คือ
มาเล่นมาเที่ยว
บ่ วันนี้พ่อพอในเบิ่งซื่อๆบ่ โอ้ยก็หลุด โอ้ยตัวเต็นตัวเต โอ้ยละโอ้ยน้อ โอ้ยละโอ้ยน้อพอลูกรอแล้วขอฉันมา เอาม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 า เอาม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 าบุญเข้าพรรษามาร่วมบุญด้วยกันมีสุขอยู่ทุกคืนวันมีสุขอยู่ทุกคืนวันขอให้สุขสันต์มาด้วยกันทุกคนขอให้สุขสันต์ ด้วยกันทุกคน
ก็บริวารทางก็บริคุณทางทางทางมาต่อทาง มาต่อ
กันเด้อขบวนกันเด้อ
ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນແມ່ນໃຜ.
สะอ่อนเสียงแคนหาวเจ้าบนเดฟอน
เทียนพรรษาประเภทแกะสลักขนาดกลางจากวัดประทุมมาลัยค่ะ ตามมาด้วยนะคะ ต้นเทียนพรรษาประเภทเทียนโบราณขนาดเล็กจากอำเภอพิบูลมังสาหาร
อันนี้เป็นเทียนหมดทุกคน อลังการ เทียนแกะสลัก
เป็นเทียนโบราณขนาดเล็กนะคะจากอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะที่เข้าร่วมประกวดนะคะในประเภทการจัดทำนะคะจำนวน 350,000 บาทค่ะได้รับการสนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอพิบูลมังสาหาร ส่วนหน้านะคะจะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นนารายณ์สร้างสองฝั่งของซุ้มประดับด้วยตราสัญลักษณ์นะคะวปรที่ตกแต่งด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ต่างๆนะคะที่นำมาจัดเรียงทีละเม็ดนะคะเป็นเม็ดข้าวพันธุ์สู่ชาวนา สวยงามทีเดียวค่ะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ชุดการแสดงสืบสิงองค์พระแม่ฟ้างดงามเมืองข้าวหอมโดยโรงเรียนมัธยมตระการพืชผลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ ก็จะมีนะคะ นักเรียนจากโรงเรียนมัธยมตระการพืชผลจำนวน 80 คนที่อยู่ในขบวนรำนี้นะคะรวมไปถึงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะคณะครูค่ะ เพราะที่ทำให้เห็นถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมวิถีชีวิตท้องถิ่นของชาวอำเภอตระการพืชผลด้วยเสียงดนตรีพื้นเมืองที่ไพเราะหลากหลายท่วงท่าทำนองค่ะ ซึ่งนะคะก็จะมีพี่น้องชาวอำเภอตระการพืชผลและนักเรียนในชุมนุมดนตรีและนาฏศิลป์โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลเข้าร่วมแสดงจำนวน 80 คนได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วยนะคะ และท้ายขบวนค่ะก็จะเป็น ต้นเทียนพรรษา
วัฒนธรรม งามลำหอไตร พระเจ้าใหญ่วัดศรี มากมีเกลือสินเธาว์ทินยิบนะครับยาว6 เมตรนะครับมีพื้นที่ประมาณ14 ตารางเมตรในส่วนหน้านะครับท่านผู้ชมก็จะได้เห็นนะครับเป็นเรื่องราวของท้าวสักกะเทวราชผู้มีสัมมาทิฏฐิทำสงครามกับท้าว เทพ เทพเวปจิต ติอสูรนะครับเนาะเทพบุตรผู้มีมิจฉาทิฏฐิพร้อมด้วยบริวารนะครับด้วยเดชพลังฤทธิ์อิทธิฤทธิ์พลานุภาพแห่งเครื่องศาสตราวุธของตนเองนะครับในส่วนกลางนะครับเนาะ
เป็นเทียน
ต้นเทียนกาบ สิเป็นทรงหกเหลี่ยมซึ่งก็หมายถึงการคารวะ ธรรมหกนะครับนั่นก็คือธรรมที่เสริมสร้างความสันติสุขให้เกิดขึ้นต่อครอบครัวของสังคมนะครับเนาะ
The previous performance was สิบศิลป์องค์แม่ฟ้างดงามเมืองข้าวหอม The next one is a medium imprint candle from ตระการพืชผล The candle symbolized the Buddha 45 years of teaching. Topped with the lotus bud presenting อุบลราชธานี The base signifies the final depicts the Buddha's descent.
โอเค 3 2 3 2
ให้เขาออกก่อนเมื่อกี้
<laughs> อีพ่อยังไหวอยู่เนาะ อีพ่อยังไหว
สว่างอยู่เลยพ่อ ค่อยสว่าง สว่าง สว่าง ที่สว่าง
ใช่ครับ